สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูเหมียวกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ หน่วยการเรียนรู้เรื่องกลางวันกลางคืน วันนี้คุณครูเหมียวจะพามาทบทวนเกี่ยวกับเนื้อหานะคะ ว่าทั้งสัปดาห์นี้เราเรียนอะไรไปบ้าง แต่ก่อนอื่นเลยที่เราจะไป ทบทวนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเพลงเพลงหนึ่งนะคะ อั่งเปาสายคอเตรียมเต้นและเตรียมเต้นและ โอเคค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวคุณครูเหมียวขอแชร์เสียงก่อนนะคะ อ่ะโอเค
เพลง กลางวันกลางคืน
ดวงอาทิตย์ขึ้นตอนกลางวัน สนุกสุขสันต์ฉันไปโรงเรียน เธอกับฉันจะได้อ่านเขียน เราเรียนหนังสือในตอนกลางวัน ตกกลางคืนมีเพียงดวงจันทร์ เธอและฉันจะได้เข้านอน ปิดไฟแล้วอย่าลืมใส่กลอน สวดมนต์ขอพรนอนหลับฝันดี ดวงอาทิตย์ขึ้นตอนกลางวัน สนุกสุขสันต์ฉันไปโรงเรียน เธอกับฉันจะได้อ่านเขียน เราเรียนหนังสือในตอนกลางวัน ตกกลางคืนมีเพียงดวงจันทร์ เธอและฉันจะได้เข้านอน ปิดไฟแล้วอย่าลืมใส่กลอน สวดมนต์ขอพรนอนหลับฝันดี
เย่โอเคค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเพลงกลางวันกลางคืนนะคะ ก็เป็นเพลงเกี่ยวกับช่วงเวลา2เวลาคือกลางวันและกลางคืน โดยกลางวันเราจะมาทำกิจกรรมกันต่างๆ เช่นเรียนหนังสือทำการบ้านนะคะ เล่นนะคะ แต่พอเป็นกลางคืนมันช่วงเวลาที่เราต้องนอนหลับพักผ่อนเพื่อ เตรียมพลังงานสำหรับวันถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักเกี่ยวกับ ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ตัวแทนของช่วงกลางวันและกลางคืนกันค่ะ นะคะ ดวงอาทิตย์นะคะเป็น จะปรากฏในตอนกลางวันนะคะ รูปทรงวงกลมนะคะ มีแสงสว่างและให้ความร้อนแก่โลกนะคะ เราจะไม่สามารถมองดวงอาทิตย์ได้ตรงๆนะคะ ถ้าเรามองดวงอาทิตย์ตรงๆนานๆเนี่ยอาจจะทำให้ เรานะคะตาพร่าจนถึงตาบอดได้นะคะ ส่วนอีกอันนึงนะคะคือดวงจันทร์นะที่จะปรากฏตอนค่ำคืนเด็กๆเห็นไหม นะคะ จะมีลักษณะเป็นทรงกลมเหมือนกัน แต่จะมีลักษณะเป็นสีขาวเทา เพราะบนดวงจันทร์เนี่ยจะมีแต่ฝุ่นและดินค่ะนะ จึงมีลักษณะเป็นสีเทา ที่สำคัญค่ะจริงๆแล้วดวงจันทร์ไม่มีแสงในตัวเองนะคะ คือไม่สามารถสร้างแสงได้ แต่เขาได้รับแสงจากดวงอาทิตย์จึงทำให้เราเห็นเป็นดวงจันทร์สี ส่องแสงอ่อนๆ ไม่แสบตาเท่าดวงอาทิตย์นะคะ แต่จริงๆแล้วดวงจันทร์ไม่ได้ส่องแสงนะ ดวงจันทร์สะท้อนแสงมาจากดวงอาทิตย์นะคะ ที่สำคัญดวงจันทร์ไม่ได้เรียบเนียน ดวงจันทร์มีลักษณะขรุขระมีหลุม เพราะว่าเขาคอยรับอุกกาบาตนอกโลกเวลาที่พุ่งมาที่โลกนะคะ ก็ดวงจันทร์ก็จะรับอุกกาบาตเหล่านั้น จึงทำให้มีลักษณะเป็นหลุมตะปุ่มตะป่ำแบบนี้นะคะ คราวนี้ความแตกต่างระหว่างช่วงกลางวันกลางคืนเนี่ยว่าดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์เขาเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ในช่วงกลางวันพอมีคุณพระอาทิตย์เนี่ยก็จะทำให้เราเห็นสิ่งต่างๆรอบตัว เพราะแสงจากดวงอาทิตย์ส่อง ไปทั่วนะคะทำให้ดวงตาเราเห็นอย่างเช่นทางไปโรงเรียน เห็นบ้าน เห็นอาคาร เห็นต้นไม้ เห็นนกกำลังบินอยู่บนท้องฟ้านะคะ ในขณะที่ตอนกลางคืนเนี่ยพอพระอาทิตย์ตกลงดวงจันทร์ขึ้นมาแทนนะคะ เราจะมองไม่เห็นสิ่งใดเลยนอกจากดวงจันทร์ที่มีแสงอ่อนๆกับดวงดาวนะคะ ที่เหลือแทบมองไม่เห็นถ้าเราไม่เปิดไฟนี่เราแทบจะไม่เห็นเลยนะคะ เราจะไม่เห็นว่ามีนกหรืออะไรก็ตามบินกับรังอยู่บนท้องฟ้าเพราะตอนคืนจะมืดมากนะคะ กิจวัตรประจำวันนะคะที่ทำในช่วงกลางวันกลางคืนนะคะ ในช่วงกลางวันเราก็จะตื่นนอนแต่เช้ามาอาบน้ำให้สดชื่นนะคะล้างหน้าล้างปากบางคนนอนน้ำลายไหลก็ต้องแปรงฟันล้างหน้าให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็รับประทานอาหารเช้าร่วมกับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ออกไปเรียน หรือคุณพ่อออกไปทำงานนะคะ เราก็จะไปเรียนหนังสือกันที่โรงเรียนนะคะ ไปเล่นสนุก ไปทำงาน ไปทำการบ้าน ไปเรียนรู้ แล้วก็กลับมาเพื่อทำการบ้านนะคะ พอถึงช่วงกลางคืนเมื่อสิ้นสุดกลางวันตอนที่พระอาทิตย์ตกดินจนมืดสนิทแล้ว ก็คือเข้าสู่ช่วงกลางคืนค่ะ เราก็จะมารับประทานอาหารตอนเย็นนะคะ กลับมาที่บ้านมาเจอหน้ากัน นะคะ แล้วก็ล้างจาน เพราะถ้าเราไม่ล้างจานเดี๋ยวจานเราจะมีหนอนขึ้นนะคะ ก็ต้องล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย จากนั้นก็อาบน้ำเพื่อล้างสิ่งสกปรกที่เราเล่นกันมาทั้งวันเนี่ยให้สะอาดเอี่ยมอ่อง นะคะและสุดท้ายเราก็จะพักผ่อนนอนหลับเพื่อที่จะได้ เป็นพลังงานเพิ่มพลังงานให้กับเราสำหรับ ทำกิจกรรมในวันถัดไปค่ะ ต่อมา คราวนี้ถึงเวลาที่เราจะมารู้จักสัตว์ที่หากินตอนกลางวันและกลางคืนกันบ้างนะคะ ในช่วงกลางวันก็จะมีสัตว์ที่เราคุ้นเคยกันเห็นกันประจำนะคะ ในช่วงกลางวันเช่น คุณแกะนะคะ ออกมาหาหญ้าตอนเช้ากลางวันนะมาหาหญ้ากิน คุณผึ้งที่ออกมาตอมดอกไม้เพื่อเอาน้ำหวานไปเลี้ยงที่รังผึ้ง คุณยีราฟที่มากินพืชต้นไม้สูงๆนะคะ คุณหมูอุดอูดนะคะ ที่มากินข้าวนะกินข้าวฟ่างข้าวรำนะ นอกจากนี้ยังมีสัตว์ที่หากินตอนกลางวันอีกเด็กๆรู้จักตัวอะไรบ้างคะที่ออกมาตอนกลางวัน ไหนมีใครตอบครูเหมียวได้บ้าง สัตว์ที่หากินตอนกลางวัน มีอะไรบ้างที่เราเห็นกันประจำเลยเนี่ย สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ย มีใครรู้ไหม เงียบกริบเลย มีใครตอบครูเหมียวได้บ้างเนี่ย สัตว์ที่หากินตอนกลางวันมีอะไรบ้าง อะเมื่อกี้เหมือนอ่างเปาทำท่าปีก นกใช่ไหมลูก ใช่ไหมอ่างเปานกใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ มีนกนะคะตั้งตอบครูเหมียวหน่อย มีสัตว์ตัวอื่นอีกไหมลูกที่หากินตอนกลางวัน
กระรอก
น้ำโมตอบกระรอก ขอบคุณมากค่ะลูก กระรอกก็จะมากินพวกผลนะคะ ไปเก็บสะสมไว้ในโพรงนะมีคนไหนจะตอบครูเหมียวอีกสักคนหนึ่งไหมคะ มีอะไรอีกไหม มีอะไรอีกไหมคะ
ที่หากินตอนกลางวัน
อะไรนะไม่ได้ยินเลยลูกตังเอาดังๆหน่อยลูก
ปลาครับ
ปลาใช้ได้ค่ะปลานะคะ ปลาก็หากินตอนกลางวันออกมากินแพลงก์ตอนที่อยู่ในน้ำนะคะ แพลงก์ตอนเราจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ ยกเว้นว่าถ้าแพลงก์ตอนมารวมกันเนี่ยเราจะเห็นเป็นสีแดงๆบริเวณทะเลหรือแม่น้ำนะลูกจะน่ากลัวนิดนึง
ยีราฟครับ
อะไรนะคะ
ยีราฟ
ยีราฟมีแล้ว นอกจากนี้ก็จะมีสัตว์อื่นๆ เช่นพวก แมว หมานะคะที่หากินตอนกลางวันนะ ต่อมาช่วงกลางคืนก็จะเป็นช่วงที่สัตว์ที่เราไม่ค่อยคุ้นเคย หรือสัตว์ดุร้ายออกหาเหยื่อตอนกลางคืน เช่นคุณนก
งู กระรอก
มาล่า ที่มาล่าหนูนะคะ หนูตามไร่นาเนี่ยชอบมาก ค้างคาวออกมาหาผลไม้แล้วก็หาสัตว์ตัวเล็กๆเพื่อดื่มเลือด คุณกบที่จะออกมาร้องอบอบตอนกลางคืนมาล่าแมลง เพราะแมลงจะชอบมาตอนกลางคืน พอเราเปิดแสงไฟใช่ไหมหลอดไฟปุ๊บแมลงก็จะชอบมาตอม เช่นแมงเม่าเนี่ยกบก็จะชอบกินมาก แล้วก็งูที่ออกมาหาหนูกินตอนกลางคืนนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีสัตว์ที่ล่าอาหารตอนกลางคืน เช่น เสือ เสือนะคะ เสือที่มาล่าสัตว์ตอนกลางคืนนะคะหมาป่า สุนัขจิ้งจอกอย่างเงี้ยมาหากินตอนกลางคืนนะคะ อ่ะคุณครูเหมียวมีคำถามท้ายบทจะมาถามนะคะ อันแรกนะคะ เราเปิดไฟฉายตอนกลางวันหรือกลางคืนคะ
กลางคืนครับ
เก่งมากค่ะ เพราะว่า
กลางคืนครับ โอ้
ช่วงกลางคืนนะคะ เราจะไม่มีแสงไฟเราจึงต้องเปิดแสงไฟเพิ่มเข้ามา ใช้ไฟฉายส่องทางที่เราจะได้เห็นสิ่งต่างๆ รอบตัวนะคะ ในช่วงกลางวันมีคุณพระอาทิตย์อยู่แล้ว ฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องเปิดไฟฉายนะคะ ต่อมานะคะ เราเรียนหนังสือตอนกลางวันหรือกลางคืน
กลางวันครับ
กลางวันกลางวันครับ
ช่วงกลางวันถูกต้องค่ะ ช่วงกลางวันเป็นช่วงที่เราจะทำกิจกรรมต่างๆนะคะ เรามีพลังงานเหลือล้นเลย เราก็จะไปเรียนรู้เรียนหนังสือเล่นกิจกรรมเล่นของเล่นนะคะ ถูกต้องนะคะอ่ะต่อมาค้างคาวเป็นสัตว์หากินตอนกลางวันหรือกลางคืนคะ
กลางคืนครับ
กลางคืน
กลางคืน เพราะว่าคุณค้างคาวเนี่ยสายตาเขาไม่ได้ดีเหมือนกับเรานะคะลูกเขาจะไม่เห็นเป็นสีสีเหมือนเรา ไม่เห็นเป็นสีแดง สีเขียว สีฟ้า เขาจะเห็นทุกอย่างเป็นสีเทาๆมืดๆนะคะ แล้วก็ถ้าแสงจ้ามากเกินไปเขาก็จะตาพร่ามองไม่เห็นเห็นทุกอย่างเป็นสีขาวหมดเลย ฉะนั้นค้างคาวจึงเป็นสัตว์หากินตอนกลางคืนนะคะอ่ะโอเคค่ะ ถึงเวลาที่เด็กๆจะต้องทำงานกันแล้วนะคะ ทุกคนหยิบสมุดขึ้นมาเลยค่ะนะคะ เขียนวันที่นะคะวันศุกร์ที่ 28 มกราคม พุทธศักราช 2565 นะคะ วันนี้วันศุกร์นะคะ วันที่ 28 แล้วคำสั่งคือให้นักเรียนวาดรูปกลางวันกลางคืน และระบายสีให้สวยงามนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นรูปบ้านนะลูกหนูจะวาดเป็นตัวหนูทำกิจกรรมก็ได้ เช่นตอนกลางวันเตะฟุตบอลเรียนหนังสือเล่นของเล่นนะคะ
เอาเนี่ย
ส่วนตอนกลางคืนทำเป็นรูปตัวเองนอนหลับก็ได้นะคะ หรือถ้าบางคนอยากจะทำเป็นบ้านก็ได้นะ ตอนกลางคืนก็สีเทาๆดำๆให้หมดเนาะเพราะเรามองไม่เห็นเส้นทาง ยกเว้นแค่พระจันทร์กับดวงดาวที่จะมีแสง
ทำไมเหมือนนี้
อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ช่วงกลางวันก็มีแสงอาทิตย์เจิดจ้า มีก้อนเมฆสว่างสว่างไสวนะคะ ก้อนเมฆปุยนุ่นปุยนุ่นนะ ก็วาดลงไปอ่ะนโมถ่ายได้เลยค่ะลูก ถ้าจะถ่ายนะ คนไหนกลัวไม่ทันถ่ายได้นะคะลูกนะคะ หลังจากที่เราวาดทั้งสองฝั่งเสร็จแล้วนะคะ ก็อย่าลืมเขียนคำว่ากลางวันกับกลางคืนด้วย ไม่จำเป็นต้องวาดเป็นวงกลมนะคะ ลูก หนูแค่ใช้ไม้บรรทัดตีแบ่งครึ่งก็พอนะ ใช้ไม้บรรทัดตีแบ่งครึ่งก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องวาดเป็นวงกลมนะคะลูก แล้วก็เขียนด้วยเราจะได้รู้ว่าฝั่งไหนคือกลางวัน ฝั่งไหนคือกลางคืนค่ะ เดี๋ยวเหลือเวลาอีกไม่เท่าไหร่แล้วนะคะ เดี๋ยวทุกคนนะคะ รีบเขียนให้เรียบร้อยนะคะ วันนี้มีแค่ให้วาดภาพอย่างเดียวเนาะมีเขียนคำสั่งนิดหน่อยนะคะ วาดเอาขนาดกำลังพอดีนะลูกไม่ใหญ่ไปนะ ถ้าใหญ่ไปเราจะระบายสีเมื่อยนะคะ แต่ถ้าเล็กไปเราก็จะระบายสีไม่สวยนะคะ เสร็จแล้วอย่าลืมเขียนชื่อด้วยนะคะลูก ชื่อเด็กหญิงเด็กชายเต็มยศเลยนะคะตามด้วยชื่อของเรา เว้น นามสกุล เว้น เลขที่และใส่หมายเลขของเราว่าเราหมายเลขที่เท่าไหร่นะคะ สวัสดีค่ะเคที่ สวัสดีค่ะเจ้าคุณนะคะ สวัสดีค่ะคนสวย <laughs> สวัสดีค่ะเคที่วันนี้เคที่ง่วงเหรอลูกฮะ ฮะฟิตเตอร์เป็นรูปง่วง ฟิตเตอร์รูปง่วง โอเคค่ะสวัสดีค่ะมะนาว มะนาวเพิ่งเข้ามาเนาะ มะนาว เดี๋ยวถ้าคุณพ่อคุณแม่อยู่ใกล้ๆนะคะ ถ่ายรูปเก็บไว้ได้นะคะ เดี๋ยวทำไม่ทันเนาะ ตอนนี้เหลือเวลาอีกแป๊บเดียวก็จะหมดเวลาแล้วนะคะ เพราะเดี๋ยวเราต้องรอเรียนกับ teacher นะคะ สวัสดีค่ะ คนไหนก็ไม่ทันถ่ายรูปเก็บไว้นะคะ <laughs> เคที่ใส่ฟิลเตอร์ เคที่ใส่ฟิลเตอร์เนาะ วันนี้เป็นฟิลเตอร์นางฟ้า <laughs> นะคะ ก็คนไหนนะคะ งานเริ่มเยอะทยอยมาส่งได้นะคะ เพราะเดี๋ยวครูเหมียวตรวจไม่ทันนะคะลูกนะคะ ตอนนี้มีรายชื่อออกมาแล้วนะคะ มาเรียน onsite 17 คนนะคะ ก็จะมีเพื่อนเราส่วนหนึ่งในออนไลน์เนี่ยไปเรียนที่โรงเรียนนะคะ ก็รอกันได้เนาะ แล้วเดี๋ยวครั้งถัดไปนะคะ ถ้าสมมติจะเรียนก็จะส่งลิงก์ไปให้นะคะ 2 อาทิตย์ทีนะคะสำหรับคนที่ประสงค์เรียนออนไลน์ onsite นะคะ แล้วอีก1นาทีนะคะ ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะคะ นะคะเขียนแค่คำสั่งนะแล้วก็วาดภาพอย่าลืมเขียนคำด้วยนะลูกบางคนวาดแต่ลืมเขียนคำนะต้องเขียนด้วยนะลูก นะคะ นะคะส่วนใหญ่ในออนไลน์นะคะก็มีลายมือที่สวยงามอยู่แล้วนะครูเหมียวมั่นใจว่าที่เรียนออนไลน์เนี่ยคัดลายมือสวยๆมาส่งครูเหมียวทุกคนเลยนะคะก็รอดูเลยว่ากลางวันกลางคืนในจินตนาการของเด็กๆเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้กิจกรรมทบทวนเสริมประสบการณ์นะคะก็หวังว่าเด็กๆจะได้รับความรู้นะคะ แล้วก็อย่าลืมเนื้อหาที่เรียนกันในวันนี้นะสำหรับวันนี้คุณครูเหมียวขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย